เบอร์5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 สวัสดีครับเพื่อนๆ Facebook โซเชียลมีเดียทั้งหลาย ใกล้ถึงวันเลือกตั้งเข้าใจว่าหลายๆท่านได้รับบัตรเลือกตั้งของสภาวิศวกรแล้ว ผมมาวันนี้ก็จะมาชวนให้พวกเรา ร่วมกันพิจารณาคัดเลือก วิศวกรที่ได้จะเข้าไปทำงานในสภาวิศวกรในวาระ3 ปีข้างหน้าครับผม จริงแล้วก็ต้องตรงไปตรงมานะครับอาจารย์ธเนศ วีระศิรินี่เป็นเพื่อนกันมา ประมาณ30 ปีแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่เฝ้าสังเกตดูเนี่ย เราพบว่าอาจารย์ธเนศเป็นคนที่ทำงานจริงจังนะครับและก็ทำเพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อความปลอดภัยของสาธารณะอย่างจริงจังไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ก็พิสูจน์มาได้ ตั้งแต่เป็นเลขาธิการ ที่กรรมสถานในประเทศไทยซึ่งเป็นสำคัญมาก เราช่วยกันเรื่องน้ำท่วมนะครับแผ่นดินไหวตึกถล่มต่างๆก็ฝากพวกเราว่าถ้า ยังไม่มี ใครที่จะ พิจารณาลงคะแนนก็ฝากเบอร์5ธเนศเลือกเข้าสภาก่อน ขอเป็นเบอร์เดียวครับ
ครับ ผมลงสมัครเลือกตั้งเป็นกรรมการสภาวิศวกรครั้งนี้ก็มีความตั้งใจที่จะเข้าไป ทำงานในหลายๆด้านนะครับทางด้านเรื่องขั้นสามัญเป็นวิศวกร ในแต่ละระดับนะครับและรวมถึง ภาคีพิเศษที่เราควรให้ความสำคัญมากเนื่องจากว่าปัจจุบันมีผู้ที่ทำงานโดยไม่ถือใบอนุญาตเราควรที่จะดึงคนที่ทำงานทางด้านนี้เนี่ยเข้ามาถือใบอนุญาตภาคีพิเศษนะครับรวมถึงระเบียบต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องเพื่อความสะดวกของ สมาชิกนะครับถ้าผมได้มีโอกาสเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการก็จะทำให้ สามารถที่จะกำหนดเกี่ยวเรื่องนโยบายมีส่วนในการกำหนดนโยบายได้มากกว่าที่จะเป็นคณะอนุกรรมการอยู่อย่างทุกวันนี้นะครับความตั้งใจครั้งนี้ค่อนข้าง สูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องนี้ไว้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ชาววิศวกรทุกท่านผมฝากเบอร์5นะครับ ช่วยเลือกด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ